เฮ้ยแม่ครับ แม่อย่าโกรธผมนะผมขอยืมก่อนนะครับแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ย ทำไมมันมีแต่รายจ่ายรายจ่ายเยอะแยะไปหมดเนี่ยช่างก็เบิกถี่จังเนี่ยเดี๋ยวใส่ซองไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้
แม่ครับ
อะไรคะลูก
เออนี่อะไรครับ
ว่าไงลูก อ๋อสตางค์อะสิเนี่ยแม่เตรียมไว้จะเอาไปให้ค่าช่างช่างเขาเบิกไงสำหรับก่อสร้างอะเบิกโน่นเบิกนี่หลายช่างเหลือเกินแม่จ่ายจนมือไม้อ่อนไปหมดเดี๋ยวจะต้องเอาไปจ่ายพรุ่งนี้อืมเก็บไว้ไหนก่อนดีเนี่ยเดี๋ยวจะลืมไหม
เงินอะไรครับ ครับ ทำไมแม่ต้องซ่อนด้วยครับแม่ทำไมแม่ต้องหาที่ซ่อนด้วยครับ
เอาก็มันเป็นสตางค์ก็ต้องเก็บดีๆวางส่งเดชไม่ได้เดี๋ยวมีใครมาหยิบไป
ส่งเดชคืออะไรครับ
ส่งเดชอืมอ่ะน้องพรุนจะไปทำอะไรก็ไปทำนี่หนูจะไปไหนอะครับ
งั้นผมไปเล่นเกมนะครับ
อ่ะได้ได้ไปเถอะลูก
ปืนเก็บปืนเก็บปืนเอออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นวิ่งตามไปวิ่งตามไปโอ้ยไล่รอไล่รอไปเออ
ลูกแม่กดแล้ว เอ้าน้องพิมน้องพรุนเขาทำอะไรอยู่อะ
โอ้โห อย่างน้องพรุนจะทำอะไรนอกจากเล่นเกมของเขาอยู่อย่างนั้นล่ะคะ
อุ้ยอุ้ยกำลังสนุกเลยเออโอ้ยมานี่สิมานี่สิมานี่เดี๋ยวเอาเล่นนี่โอ้ยไม่โดนไม่โดน
น้องพรุนทำอะไรอยู่อะลูก
เอาเล่นเกมอยู่ครับแม่ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
นั่นไง เห็นไหมคะแม่
เออเออมาดิมาดิ
น้องพรุน เล่นเกมอะไรอะขอแม่ดูหน่อยสิ
แบบแบบนึงครับแม่แบบนึงครับแม่
แม่ก็แม่อยากรู้ว่าเล่นอะไรยังไงอะ
เออ เล่นเล่นพับจีครับแม่เออ
อุ้ยอะไรอะพับจ
มาดิเออีมาดิ
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรคะ
ตายเลยครับแม่
ตายเลยเดี๋ยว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 นี่ไอ้ที่หนูตายมันเกี่ยวกับแม่มานั่งดูเหรอแม่มานั่งดูแป๊บเดียวเองนะคะ
โอ้ ย ก็ไม่เชิงหรอกครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงตายอะลูก
ก็ผมไม่มี item เด็ดๆเลยครับ
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่มีอะคะ
อ่ะมันมันมันต้องซื้อครับ
ซื้อเหรอ
ต้องเติมเงินครับ
ฮะหมายถึงเงินสดๆเงินจริงๆที่เราใช้เงินบาทเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อุ้ยนี่ไงอ๋อเกมพวกนี้ที่เขาแบบเล่นกันจนหมดเนื้อหมดตัวซื้อของใช่ไหมไม่เอาเลยนะห้ามเลยนะอย่าไปซื้อนะอุ๊ยแม่ไม่ยุ่งด้วยแล้วดีกว่าแม่ไปละ
แม่คะหนูเห็นมาหลายคนแล้วค่ะพวกผู้ชายแบบเนี้ยเล่นเกมเติมเกมจนหมดตัวไม่มีตังค์เลยแม่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะห้ามให้เงินน้องเด็ดขาดเลยค่ะ
เออว่าแล้วเชียวแบบนี้จะไปสู้ใครได้อะไม่มี item เจ๋งๆสักอันเลย
รู้แล้วแม่ไม่ให้หรอกนะไปไปไป
ค่ะค่ะ
น้องพิมพ์
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกหน่อยนะแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะได้ค่ะหนูเล่นกับโมฮยองอยู่นี่เลยค่ะไม่ต้องห่วง
เออดูแลหมาแล้วก็ดูแลน้องพรุนด้วยนะ
แหมค่ะค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวมาค่ะแป๊บเดียวมีอะไรก็โทรมานะลูก
ค่ะ แม่เขาจะออกไปข้างนอกนะไม่ยัง
โอ๊ย
โอ้
น้องพลไหนบอกว่าตายแล้วมันยังเล่นอยู่อีกเหรอคะ
ย ต่อยอะไรก็เริ่มใหม่ได้ครับ
โอ้ยนี่นี่น้องพล
นี่วิ่งวิ่งมาแล้ว
น้องพลแม่จะออกไปธุระข้างนอก
ครับครับ ครับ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 
อยู่บ้านดีๆอย่าทะเลาะกับพี่พิมพ์
ครับครับครับ
ไม่วางครับไม่วางครับครับครับ
นะ
โอ้ยวิ่งหนีแล้วอ่ะ
แต่เกม
ยังยังยังอ่ะอ่ะ ไม่
นี่ไงก็เพราะไม่มี item แบบนี้ไงถึงได้แพ้อีกแล้วเฮ้ยขอแม่ซื้อก็ไม่ให้ทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ยน้องจ๋าพี่ปวดฉี่อ่ะหนูอยู่นี่ก่อนนะถ้าฉี่ฉี่ในถาดนะคะรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา
โอ้ยจะดีไหมเนี่ยเฮ้ย เป็นไงเป็นกัน
รอแป๊บนึงนะคะเก่ง
หืม
นั่นน้องพุ่มนี่ทำอะไรตรงโต๊ะแม่อะ
อืมมาช่วยเก็บความลับให้พี่พลด้วยนะ
ทำไมดูมีพิรุธชอบกลแปลกๆอ่ะ โอ๊ยแต่มองไม่เห็นเลยเนี่ยหัวก็ฟูบังไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยช่างมันเถอะสำคัญแล้วฉี่ก่อนฉี่ก่อน
ห้าพัน น่าจะพอแล้วแหละ เฮ้ยแม่ครับ แม่อย่าโกรธผมนะผมขอยืมก่อนนะครับแม่
อ่าอ่าอ่ากลับมาถึงแล้วค่ะค่ะก็ตอนแรกช่างบอกว่าจะเบิกพรุ่งนี้จะมารับพรุ่งนี้แล้ววันนี้เปลี่ยนมาเอาวันนี้นี่พี่นะคะออกไปธุระข้างนอกยังไม่ทันจะเรียบร้อยที่ต้องรีบกลับมาเพื่อคุณเลยนะคะอ่าอยู่ข้างล่างแล้วรู้แล้วค่ะรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวหยิบก่อนค่ะเนี่ยเนี่ยรอรอแป๊บ เอ๊ะ เออเอ๊ะหายไปไหนอ๋อไม่ไม่ได้พูดกับคุณอาเอางี้รอก่อนนะคะเดี๋ยวโทรกลับค่ะค่ะ อะไรนี่ก็เร่งเร้าเร่งเร้าอยู่ได้บอกจะมาเอาพรุ่งนี้แล้วจะมาเอาวันนี้เอ๊ะ เดี๋ยวนะก็ใส่ซองใช่ไหมใส่ซองขาวแล้วก็บอกไว้ตรงนี้เรานั่งตรงนี้บอกอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันเอ๊ะไม่ได้ใส่เอ๊ะหรือว่าหยิบมาแล้วอ่ะหรือว่าหยิบติดมือมา เปล่าก็ไม่มีอยู่ตรงนี้แน่ๆ
หาอะไรอยู่คะเคมูล
น้องพิมน้องพิมมาก็ดีแล้วมานี่
ค่ะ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 
เห็นเงินแม่ไหมอ่ะ
เงินแม่ เงินแม่แม่ก็ต้องเก็บหนูจะไปรู้ได้ยังไงคะ
ก็แม่เก็บนะสิแต่ว่ามันหาไม่เจอ
เดี๋ยวนะคะ แม่เก็บเงินไว้ตรงไหนนะ
ก็ก่อนไปเนี่ยแม่เอาเงินนะใส่ซองก็ใส่ไว้ตรงนี้เลยแล้วแม่ก็ปิดกับมืออย่างนี้เลยแล้วแม่ก็ออกไปอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้
ใช่เห็นไหมเห็นไหมคะ
แม่คะ หนูว่าหนูรู้แล้วค่ะ
ฮะอะไรลูก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเออได้ได้เออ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 มีอะไรบอกกันเพื่อนกันเพื่อนกันนะโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค แค่นี้นะ
นี่ไงค่ะแม่น้องพรุนถามเลยสิคะถามเลยค่ะถามเลยค่ะ
เออแม่แม่ครับกลับมาแล้วเหรอครับ
ใช่ลูก
ครับ
น้องพูนนี่
ครับ
หนูมีอะไรจะบอกแม่หรือเปล่าครับ
มีมีอะไรจะบอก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 อะไรครับ
น้องพรุนแม่รักหนูนะครับถึงแม้ตอนเล็กๆอ่ะแม่จะไม่ได้เลี้ยงดูหนูหนูไปอยู่ในป่าใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยแม่ก็ดูแลหนูอย่างดีนะหนูอยากจะได้อะไรอ่ะอยากจะกินอะไรแม่ก็ซื้อให้ทุกอย่าง
ครับ
อ่ะอาจจะอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ให้เช่นเช่น item เกมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ย มีอะไรเราก็ต้องบอกกันแม่เป็นแม่นี่เป็นลูกบอกกันมาตรงๆแม่อยากให้หนูเป็นคนพูดเองเลย
เออคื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 อ บอกบอกอะไรครับไม่ม
น้องพรูนีความลับไม่มีในโลกนะลูกมีอะไรบอกมาถ้าหนูพูดเองเนี่ยแม่อาจจะพอยกโทษให้ได้นะครับ
เออแม่ครับผมผมขอโทษครับ
นั่นไงน้องสารภาพแล้วชัดเลย
โอ้ยน้องพรุนแบบนี้แม่ก็ผิดหวังในตัวหนูมากเลยนะครับ
เฮ้ยอย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะแม่น้องพรุนขโมยเงินแม่ไปซื้อไอเทมเกมเรียกตำรวจจับเลยค่ะแม่
เดี๋ยวแม่จัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรลูก
อะไรครับขโมยเงินไปซื้อไอเทมเกมอะไรครับผมไม่รู้เรื่อง
น้องพูนน้องพูนถึงขั้นนี้แล้วหนูสารภาพเถอะนะ
อะไรครับผมผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับผมไม่ได้ขโมยเงินแม่ไปซื้อไอเทมเกมนะครับ
น้องพรุนหนูขโมยเงินแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไงแล้วหนูก็เอาเงินนั้นน่ะไปซื้อไอเทมเกมมาเล่นเกมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
อ้าวเอ้ย ไม่จริงค่ะแม่อย่างเงี้ยน้องน้องพรุนเขาหลอกแน่นอนค่ะอย่าไปเชื่อเขาค่ะแม่
เออผมไม่ได้โกหกนะครับพี่พิมพ์ผมผมผมคือที่ผมขโมยของเงินแม่ครับผมขอโทษครับเรื่องจริงครับแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นนะครับ
จำเป็นอะไรลูกถึงขั้นต้องขโมยเงินจำเป็นที่จะเอาเงินไปซื้อไอเทมเกมมาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เรื่องมันมีอยู่ว่า เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ ใครโทรมาจังหวะนี้เนี่ยเอ้า เอาฮัลโหลพวกว่าไงต้น อ้าเออฉันเพิ่งเล่นเกมแพ้มาเนี่ย มีเรื่องซีเรียส อะไรเหรอต้นเรื่องซีเรียสอะไรเหรอต้น ฮะ พ่อนายติดโควิดเหรอ อ้าวแม่ด้วย ปู่ด้วย ย่าด้วย ตาด้วย ยายด้วยเฮ้ยอ้าวเหลือแค่ต้นกับน้องเองเหรอในบ้านอ่ะแล้วแล้วต้นทำไงอ่ะตอนนี้อยู่อยู่กันแค่สองคนเองเหรอ ฮะ เอาลูกเฮ้ยพวกมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฮะยืมเงินจะจะเอาเท่าไหร่ล่ะ ฮะห้าพันเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ ฮะ เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านเอาไปซื้อนมให้น้องเหรอ ฮะจะโดนไล่ออกจากบ้านเช่าอยู่แล้วเหรอเออได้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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนเราเราจะโทรไปหาแม่นะโอเคโอเคโอเควางหูก่อนนะ โทรหาแม่โทรหาแม่ รับสิแม่แม่อ้าวแม่ไม่รับอ่ะเฮ้ย อ้าวแม่ตัดสายทิ้งปิดเครื่องไปเลยอ่ะ โทรอีกทีโทรอีก เฮ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยแต่เราต้องช่วยเหลือต้นนะต้นเป็นคนดีมากเลยอ่ะมีอะไรต้นก็เคยช่วยเหลือเรามาก่อนแล้วด้วยอ่ะห้าพันห้าพัน ฮะ ห้าพัน คุ้นคุ้นห้าพันเฮ้ยเมื่อเช้าแม่เก็บเงินไว้ห้าพันนี่จะเอาไปจ่ายให้ช่างเฮ้ย เอาเอาเอาเงินของแม่ที่แม่เก็บไว้มาให้ต้นก่อนดีกว่าไหมเฮ้ยแต่ว่าแม่น่าจะไม่ว่าอะไรเรานะเพราะว่าแม่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคน ต้นคุณน่าสงสารต้นเขาเป็นคนดีมากเลยนะน้องพูนเคยซื้อชานมไข่มุกให้พี่แก้วหนึ่งด้วยแต่ อาจจะไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวแต่ต้นน่าสงสารมากเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสงสาร้ต้นจังเลยอ่ะ
ต นน่าสงสารมาก พี่พิมพ์ใจเย็นๆค่ะพี่พิมพ์
โอ้น้องพิมไม่ต้องร้องน้องดีแล้วที่ช่วยแต่ว่าหนูน่าจะต้องรีบบอกแม่ทันทีที่แม่กลับมา
ก็ โอ้โห แม่ครับก็ผมโทรหาแม่ตั้งหลายทีแม่ไม่รับสายนี่ครับวางสายแล้วก็ปิดเครื่องไปเลยครับ
อ๋อก็แม่นึกว่าหนูจะโทรมาตื้อขอตังค์ไปซื้อ item เกมไงแม่ก็เลยปิดไปก่อนนะ
ไม่ใช่ครับแม่
ดีแล้วลูกที่ช่วยเหลือเพื่อนช่วงเนี้ยมีคนลำบากลำบนแบบเนี้ยเยอะมากๆเลยอ่ะหนูรู้จักช่วยเหลือเพื่อนก็ดีแล้วดีนะที่เป็นต้นถ้าเป็นคนอื่นนะหนูต้องดูดีๆนะเดี๋ยวโดนหลอกแต่ต้นเนี่ยก็ไม่หลอกแม่รู้เพราะเขาเป็นคนดี
ครับ ครับครับ ครับครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวหนูไปบอกต้นด้วยนะว่าเงินห้าพันนั้นน่ะไม่ต้องมาคืนหรอกเขาลำบาก อะไรลูกตกใจ
ทำไมแม่ถึงใจดีขนาดนี้อะครับเออแม่แม่เป็นคนที่ใจบุญมากเลยครับ
ผมข้างหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่
เงินของแม่ไงครับแม่เป็นคนเอาเงินของแม่เนี่ยไปให้ต้นโดยที่ไม่ต้องคืนด้วยแม่ใจบุญมากเลยครับแม่แม่ได้ทำบุญ
ไม่ไม่ใช่เออใช่แม่ใจดีแต่เงินนั้นน่ะไม่ใช่เงินแม่
ครับ
อ้าว
แล้วแล้วเงินใครครับ
ก็เงินน้องพรุนไงค่าขนมเดือนหน้าทั้งเดือนเลยอะค่ะ อ้าวน้องพรุนน้องพรุนนี่นี่แม่มีเหตุผลนะนี่เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่มีเหตุผลคืออย่างนี้นี่น้องพิมพ์ฟังด้วยน้องพรุนเนี่ยเขาตั้งใจจะทำบุญกับเพื่อนใช่ไหมเออช่วยเหลือเพื่อนแล้วแม่ถ้าเกิดเอาเงินของแม่บุญนั้นมันจะกลับมาที่แม่ฉะนั้นเอาเงินค่าขนมของหนูถูกแล้วค่ะเพราะว่าเวลาทำบุญนั้นต้องเงินใครเงินคนนั้น
ทำไมล่ะครับ กับ แม่
จริงๆ
ครับโอ้ยไม่ได้ไอเทมเจ๋งๆแต่ยังอดค่าขนมไม่ได้ซื้อขนมกินอีก
โอ้ โอ๊ยไม่เป็นไรหนูจะอิ่มบุญอิ่มบุญเวลาเราทำบุญบุญเข้ามาเราสบายใจอิ่มใจมีความสุขมากเลย
ครับครับโอเคครับ
ดีใจด้วยนะลูกได้ช่วยเพื่อนดีใจด้วยนะ
ครับ
โอ้ ได้บุญลูกได้บุญลูก
ดูแล้วพี่พิมพ์ครับ
พี่พี่ลืมโมฮยองไว้เดี๋ยวพี่ไปหาโมฮยองก่อนโมฮยองลูกโมฮยอง
อ้าวโถว่าจะให้พี่พิมพ์ร่วมบุญกับผมซะหน่อย
อ้าว
ต้องจ่ายคนเดียวเลยเนาะ